แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับอาจารย์อ้อนกันงา
ไม่แพงครับ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเขาเดิน
และสวัสดีครับนายแบบ ทรงอะไรทรงอะไร
รองทรงกลางเบอร์หนึ่งครับ
ลองทรงกลางเบอร์หนึ่งจัดไปอาจารย์อ้อนจัดไปตามสารระบบใช้ผ้าลงเลย
เอาอันขี้ขาดดีกว่าเพื่อเขาบริจาคให้
อืมผ้าเนี่ยคนรูปหล่อๆต้องใช้ผ้าแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
อืมใช้ผ้าแบบนี้ครับ เพราะว่าคนหล่อต้องเอาผ้าขี้เหร่
ครับ ใช่คนหล่อต้องเอาผ้ากิเล
ครับ
ทำไงครับอาจารย์ทรงนี้
ลองทรงกลางไง
วางมาเลย
ลองทรงกลางก็เบอร์หนึ่งนะครับ
อ่าเบอร์หนึ่งมาเลยเบอร์หนึ่งจัดเลย
ลองทรงกลางบอลเบอร์หนึ่งกันเหลี่ยมจรตามเดิม
จัดเลยครับอาจารย์จัดเลยเบอร์หนึ่งไปใส่เลยแล้วอาจารย์ไม่ต้องไปหมุนเดี๋ยวผมหมุนตามเอง
เดี๋ยวจะหมุนตามเองเนาะ
ครับผมจะดูเรื่องเวลาด้วย
ลองทรงกลาง ลอง
ผมจะไม่ตัดเลยแหละ
อืม
ไม่ตัดออก
ลองทรงกลาง
ตรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับเพราะว่าผมด้านผมด้านบนเขาไม่ยาว
ลองตรงกลางก็ อ่าใช่
อาจจะสูงสูงขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ลองตรงกลาง เลยกลางหูไปนิดนึงเนาะ
อืมนิดหน่อยครับ
เลยนิดนึงแต่จริงๆต้องอยู่ประมาณกลางหูแหละ
นิดนึง ครับเอาเป๊ะหลายก็ไม่ได้เพราะผมข้างบนเขาสั้น
ลองตรงกลางเป๊ะหลายก็ไม่ได้ประมาณเอาตามทรงผมที่
อืม
ดูตามหน้างานอะว่ากันง่ายดูตามหน้างานจัดไปจัดไปเลยอาจารย์อ้อนไม่มีการพูดมาก
ครับครับครับ อืมไม่พูดอยู่แล้วมันเหนื่อยแล้ว
ครับรำคาญ
มันไม่ใช่รำคาญมันมันมันหายใจค่อยลง
ขี้เกียจ ครับหายใจค่อยลง
ไม่เหนื่อย
ก็พูดได้แต่พูดแล้วก็ต้องตัดไปด้วยแล้วเพราะปกติเวลาเราพูดแล้วเราจะไม่ได้ตัด
อืมตัดไปด้วย อืมไม่ได้ตัดครับ
มันก็จะเสียเวลาไปเนาะ
เสียเวลาไป
เสียเวลาไปเราตอนนี้เราจะขอวัดเรื่องเวลาเลยขอวัดเรื่องเวลา
ส่วนวิธีตัดนี่เราก็เบอร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ
เบอร์นี้เลยนะเบอร์หนึ่งทั้งหมดเลยนะ
ใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียวเบอร์หนึ่งทั้งหัวเลยครับ
ทั้งหัวเลยเกลาอะไรนี่ก็เบอร์หนึ่ง
ครับเกลาก็เบอร์หนึ่ง
อ่ะจัดไปไม่ต้องหมุนอะไรมากอาจารย์นอนไม่ต้องหมุนอะไรมากเคยตัวเนาะ
ดูนะครับ มันเคยมันเคยมันมันชัดมันชัดอยู่ตรงนี้ไง
เคยตัว แต่มันชัดมันชัดยอมรับมันชัด
แล้วผมก็ตาเป็นผัวยายด้วยก็ต้องหมุนหาแสง
อ่าเราเราก็ต้องหาแสงกันอาจารย์อ้อนเอาตามความสะดวกของอาจารย์อ้อนเลย
ใช่ ครับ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 
ครับอาจารย์อ้อนตามความสะดวกของท่านผมจะไม่พูดสักคำ
ไม่พูดสักค
โอ้นี่พูดมันพูดทั้งหมดเลยไม่ใช่พูดสักคำ
ำ <laughs>
<laughs> ประมาณเนาะประมาณนี้
ประมาณประมาณนี้แล้วก็เอาหวีใหญ่หวีใหญ่มาเก็บ
ประมาณนี้ขึ้นเนี่ย อ่ะหวีใหญ่มา
อืม
อาจารย์อ้อนหวีใหญ่มา ตัวนี้ต้องใช้หวีใหญ่ จัดไปหวีใหญ่
เก็บไม่ให้มันมีขอบดำเนี่ย
ครับ เพราะขอบไออันอันอันตัวรองเราเราเราจะไม่สามารถตกแต่งได้เนาะ
ให้ขอบดำมันหาย ตกแต่งได้ตรงนี้ต้องใช้ใช้หวีแต่ง
ต้องใช้หวี หวีแต่งนะครับเนี่ย
แต่งขอบอย่างนี้
แต่งก็วางอย่างนี้เลย
ครับอย่างนี้
อาจารย์อ้อนทำไปเลยแล้วก็
ครับหันเก้าอี้มา
เดี๋ยวทีมงานก็จะตามอาจารย์อ้อนเองแหละ
อืม ครับ
ทำไปเลย
อืม
ประมาณเราก็ดู
อืม
ดูเกลาเหมือนกับเหลาดินสอเนาะ
เราดินสอนี่เหมือนกันตรงนี้มันให้เหมือนฝั่งนู้น
เกลา อ่าเหมือนกันกับฝั่งโน้นเราก็เหลาก็เกลาอะไรเงี้ย
ตรงนี้ให้เหมือนฝั่งนู้น ครับ
ครับเกลาก็เหลาไป
ครับ ทีนี้ถ้าจะให้สวยเราก็เอาตัวขีดเส้นมา
ครับ ตัวขีดเส้นอ่าตัวขีดเส้นมานี่จะง่ายขึ้น โอเคเลยตัวขีดเส้น
มันจะเห็นรอยชัดเลยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็เป็นตัว A ตัว U แล้วแต่เราจะเอาตัว U ละอันนี้เอาตัว
แล้วแต่เราจะทำ
U เพราะว่าผมข้างบนเขาสั้น
อ่าใช่
ถ้าเอาตัว L มันจะไป
นี่เอาตามใจช่างเนาะตามใจช่าง
ตัดเหลี่ยมกันอืม อืม
จัดไป อืมดีครับตัวนี้ดี
ครับ
ต้องมีกันไว้ก็ดีนะครับ
ตรงนี้ครับมีดี
มีกันไว้ก็ดี
ราคาย่อมเยา
มีกันไว้ดี
ตรงนี้เราก็แต่งอย่างนี้
ก็แต่งไปเนาะ
อืม มาฝั่งนี้อืม
ครับ
ดันตัวนี้เข้ามานิดนึงเอาตามแนวเดิมครับ
ครับ
โค้งลงมาแล้วก็ทำเหลี่ยม
ตามแนวเดิม อ่ะทีนี้น่าจะมีดแล้วเนาะ
ครับน่าจะมี
น่าจะมีดแล้วสี่นาทีสิบหกแล้วอ่ะแนะนำของดีหน่อย
ครับ แนะนำของดีหน่อย
ครับ Gillette นะครับมีโกน Gillette
นี่นะครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
มีดโกน Gillette London Black กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกา
ครับดีมากเลยนะครับ
ดีด้วยชุบด้วยพรีเมียมอย่างดีราคากล่องละ
หาซื้อได้ตามร้าน
ขายอุปกรณ์เสริมสวย
และมีลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับอ่ะ
ครับผม
ลุยเลยครับจัดไป
มาดูนะวิธีการก็เอา
จัดไปเลยครับจัดไปเลยการด้านนั้นไปเลยครับจัดออน
เอาธรรมดาเนาะ
อืมธรรมดานะครับธรรมดา
ธรรมดา
ครับ เป็นแบบธรรมดาเนาะแบบนี้
อืม
แบบธรรมดา ดูการเลี้ยงนะครับดูมือที่เลี้ยงอ่าดูมือดูเองกันเลยนะครับ
อืมดูกัน ด้านหลังก็ทำอย่างนี้
ครับ
ขนอ่อนนี่ต้องให้ขาดหมดทุกแนวเลย
ต้องให้ขาดทั้งหมดต้องให้ขาดทั้ง
ถ้าขนไม่ขาดก็ใช้ไม่ได้
ต้องให้ขาดทั้งหมด
ดูนะครับ
ต้องมีการจับคิวไหมอาจารย์อ้อนเนี่ยหลายคิวนั้น
ไม่เป็นไรครับ
เหลือคิวไม่มีการจับคิว
เพราะเขารอได้
อ่ารอได้เนาะ
ครับ
ครับจัดไปเลยครับอาจารย์อ้อนเนี่ยจัดไปเลยครับนี่ครับ เอาให้เนียนเลยนะอาจารย์เนาะแล้วสรุปได้เลย
เนียนแล้วครับมันเนียนแล้วครับนี่เนียนเนียนจนสะอาดแล้วนี่
เนียนสะอาดเลยนะ
เดี๋ยวดูนะฮะนี่
ครับ
ฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้มีมีนิดหน่อย
ครับมีนิดนึงอันนี้คือเราดูตามสายตาเราเนาะ
นิดหน่อย ครับเอาเสร็จแล้วครับนี่
อ่า ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนี้เลยครับผมลองทรงเบอร์หนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ <laughs>
ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ